สวัสดีครับผมสำหรับเพื่อนๆชาว Discord นะครับที่กำลังหาวิธีการซ่อนห้องนะครับไม่ให้คนอื่นเห็นนะครับทำได้ง่ายๆตามผมมาเลย ก็ในหน้าของโปรแกรม Discord แบบนี้นะครับให้เพื่อนๆสังเกตตรงแถบทางด้านซ้ายมือนะครับ วิธีการนี้เนี่ยสามารถซ่อนได้ทั้งห้องที่เอาไว้พิมพ์พูดคุย หรือว่าห้องที่เราจอยห้องลงมาใช้ไมค์พูดคุยนะครับ ก็เราต้องการจะซ่อนห้องไหนนะครับ ให้เราเอาเมาส์ไปชี้ที่ห้องนั้นได้เลย ในตัวอย่างเดี๋ยวผมจะลองซ่อนห้องที่ชื่อว่าบ่นระบายตรงนี้นะครับ เมื่อเราเอาเมาส์ไปชี้เนี่ย ให้เรากดไปที่ทางด้านหลังครับผมที่เป็นรูปเฟืองนะครับ กดลงไปได้เลย ในหน้านี้ให้กดไปที่เมนูที่สองนะนับจากบนเนี่ยเมนูที่ชื่อว่า permission นะครับ และทางด้านขวามือตรงนี้นะครับเขาจะมีรูปแม่กุญแจตรงนี้นะ private channel เนี่ยก็คือเราจะเปลี่ยนอันเนี้ย เป็นส่วนตัวไม่ให้คนอื่นเห็นนะครับ ก็ทางด้านหลังให้เพื่อนๆกดตรงนี้ไปได้เลย ปึ๊บขึ้นมาแบบนี้นะครับ และก็กด save change ไปได้เลยครับผม เพียงแค่นี้เนี่ย channel เนี้ยก็จะถูกตั้งเป็นให้เราเห็นแค่คนเดียว แต่ถ้าเกิดเราต้องการให้บางคนเห็นหรือว่าคนที่อยู่ใน role อื่นเห็นด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่มนี้ครับ สีม่วงๆตรงนี้นะ add member or role เนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็จะขึ้นเลยนะครับว่าใน Discord ของเราเนี่ย มี role อะไรอยู่บ้างนะครับ แล้วก็มีสมาชิกทั้งหมดกี่คนนะครับ เราต้องการให้ role ไหนเห็นนะ เราสามารถไปติ๊กทางด้านหน้าแบบนี้ หรือเราต้องการให้ใครเนี่ยสามารถเห็นห้องนี้ได้นะครับ เป็นรายบุคคลเนี่ยเราสามารถติ๊กแบบนี้ได้เลย แล้วก็กดไปที่ Done ตรงนี้นะครับ ปุ่มสีม่วงๆปึ๊บ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตรงนี้เราก็ปิดออกไปได้เลย และห้องที่เราได้ทำไปเมื่อกี้ก็จะถูกซ่อนนะครับ คนอื่นก็จะไม่สามารถเห็นนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ต้องการจะซ่อนห้องอื่นด้วย ก็ไปทำวิธีเดียวกับที่ผมสอนตรงนี้ได้เลย โอเค ก็ลองนำไปทำกันดูนะครับ ใครทำแล้วได้ผลยังไงมาพูดคุยกับผมได้นะ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ